ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านมาบประชัน นายสุทธิพงษ์บุญมาฉาย กู้ภัย 131 ผู้ควบคุมชุดปฏิบัติการพิเศษกู้ภัยทางน้ำ พร้อมด้วยนายสรายุทธนกวอน กู้ภัยหมายเลข 1314 ครูฝึกจากสถาบัน ครูสคูบ้าสคูลอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ พร้อมด้วยคณะกรรมการได้เป็นผู้นำอาสาสมัครกู้ภัยทำการฝึกอบรมการปฏิบัติการกู้ภัยทางน้ำ โดยการดำน้ำในชุดนักประดาน้ำมนุษย์กบในหลักสูตร Open Water Dive ซึ่งการอบรมนะครับจะมีด้วยกัน 3 วันตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน เป็นการอบรมขั้นแรกใช้สถานที่เป็นสระน้ำนะครับ เป็นบททดสอบในวันแรก เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกการสอนจะได้รู้จักการใช้ถังออกซิเจน การสวมใส่หน้ากาก และอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องถ่วงให้หนัก และในวันอังคารที่ 15 มิถุนายน เป็นการทดลองฝึกทักษะภาคสนามจริง คือการลงน้ำจืดในอ่างเก็บน้ำ จำลองสถานการณ์หากผู้จมน้ำเสียชีวิต อาสาทุกคนจะต้องดำลงสู่ใต้น้ำลึก จะปฏิบัติตนอย่างไร และในวันที่ 18 มิถุนายน ทางครูฝึกจะนำอาสาสมัครไปฝึกทดสอบภาคน้ำทะเลที่เกาะสาก เพื่อให้มีการรับรู้และปรับสภาพระบบน้ำ ซึ่งการดำน้ำทะเลกับน้ำจืดนั้นต่างกัน จะต้องให้ผู้เข้าฝึกอบรมได้เรียนรู้จนกว่าจะผ่านหลักสูตร ถึงจะสามารถปฏิบัติการกู้ภัยทางน้ำได้จริง โดยในการฝึกสอนนะครับ ก็มีนักประดาน้ำของชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าควบคุมอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันหากเกิดกรณีฉุกเฉินใต้น้ำ ครูฝึกและผู้ควบคุมจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงทีครับ
ห้ามตีแถวนะ จำว่าคู่ใครคู่มันจำได้เปล่าคู่ใครคู่มันอ่ะจำได้เปล่า เออมาทีละคู่
ในวันนี้ครับด้วยการชุดปฏิบัติการทางน้ำหรือนักประดาน้ำของสว่างบริบูรณ์ pattaya นะครับ เราได้ผลิตนักดำน้ำใหม่ขึ้นมานะครับจำนวน 10 คน 10 ชุดนะครับ ก็เป็นการฝึก วิชาความรู้ แล้วก็ทักษะในการดำน้ำใหม่ทั้งหมด 10 คนนะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพหรือการทำงาน ไว้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ครับ
ครับครูฝึกมีอะไรที่วันนี้เราทำขั้นตอนถึงไหนและที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างครับ
ในส่วนเมื่อวานนี้เราเป็น Confined Water นะครับฝึก skill ที่สระนะครับภาคสระนะครับจนครบนะครับ วันนี้ก็มาทำในเรื่องของ navigation ก็คือเข็มทิศแล้วก็ในเรื่องของ skill search นะครับ เพื่อให้น้องๆอาสานะครับ ไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีความปลอดภัย เพราะว่าเรื่องของการดำน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฝึกปฏิบัตินะครับ ความปลอดภัย ก็มีความเสี่ยงอะไรเงี้ยครับ ก็เราจะทำให้น้องๆเก่งขึ้นครับ
และปฏิบัติการนี้จะเสร็จสิ้นการฝึกอบรมเมื่อไหร่ครับผม
จะเป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์จะเป็นภาคทะเลนะครับเราจะไปสอบกันที่ทะเลอีกนะครับในการทดสอบ ในภาคทะเลน้ำลึกอีก1วันนะครับเราเรียนกัน3วันครับ แล้วก็จะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนื่องจากเราจะฝึกซ้อมกันไปเรื่อยๆครับเพื่อให้การทำงานในการทำงานในการทำงานครับ